กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนด์สล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Lucky Neko หรือว่าไอแมวนรกครับครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับครับในกลุ่มโกไทม์ของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับครับก็จะมีการแจ้งเกม PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมครับครับสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ก็ได้ครับครับหรือว่าเราจะมาดูจากในกลุ่มโกไทม์ก็ได้เนาะก็สามารถไปเล่นตามสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะผมไปเล่นตามสมาชิกในกลุ่มหลายรอบแล้วครับครับแล้วก็แตกมาตลอดเลยเนาะอ่ะรอบนี้ผมขอมาตามเกมแมวนิดนึงครับครับก็คนนี้เขาบอกว่าเกมแมวกำลังมาดีครับเพื่อนครับไหนดูดิอ่ะเล่นแบบปั่นแบบอะไรเนาะโอเคแมวกำลังมาดีอยู่ครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราไปทดลองดูครับเพื่อนครับแล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยเนาะแลนด์สล็อต Channel ครับเพื่อนครับในช่องใหม่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คอมเมนต์ปักหมุดเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ของผมด้วยเนาะเดี๋ยวช่องใหม่จะเป็นช่องหลักเนาะช่องนี้จะนานๆทีมาลงครับเพื่อนครับอ่ะไปกันเลยฮะกับเกม Lucky Neko แมวนรกครับเพื่อนครับไปฮะ มาโอเคครับเพื่อนครับเอาตัวมาที่330 บาทฮะขอมาเริ่มที่ bet 2เนาะมาลองดูว่าวันนี้เราจะได้กินมันหรือมันจะได้กินเราครับเพื่อนครับ <laughs> อันไหนมันจะมากันก่อนครับเพื่อนครับอ่ะลองดูฮะเราเริ่มที่ bet 2เริ่มไปเรื่อยๆเนาะดูหน้ารายไปครับเพื่อนครับ ดูซิว่ามันคำนวณดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โห สวยเพื่อนโอ้โหมาเป็นชุดฮะสวยงามฮะ ถือว่ามีลายกินลายคำนวณอยู่ครับเพื่อนครับ โอเค อย่างที่บอกเนาะผมก็ไปตามจากกลุ่มสมาชิกครับเพื่อนครับ แตกมาหลายรอบแล้วนะเพื่อนเนาะมาเข้าไปโอ้โหดูดิแม่งมาเป็นชุดครับเพื่อนครับ แหมคำนวณดีๆ bet ต่ำๆแบบนี้ bet สูงๆมึงจะคำนวณดีแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคมาครับเพื่อนครับเดี๋ยวขอเพิ่ม bet ฮะเป็น bet 4ต่อเนื่องครับเพื่อนครับ30หมุนฮะเราลองสลับกันเล่นเนาะสลับเทอร์โบครับเพื่อนครับปกติก็จะเล่นแบบ10 30ใช่ปะแต่นี่ก็เป็นโอ้โหดอกนี้สวยครับเพื่อนครับ มีให้ลุ้นด้วย scatter ลงมาเร็วหรือเปล่าเอ่ยอย่าลงมาเร็วครับเพื่อนครับจริงๆไม่อยากได้ฮะโอเคดีแล้วครับเพื่อนครับมาใน bet ต่ำๆแบบนี้ผมก็ไม่ค่อย work เนาะ นั้นเหมือนที่เคยบอกเสมอครับเพื่อนครับ ถ้าเข้ามา bet ต่ำๆเนาะโอกาสที่มันจะแตกก็น้อยครับเพื่อนครับอ่ะ เมื่อกี้พูดถึงไหนละอ่ะพูดถึงการเล่นครับเพื่อนครับผมก็จะเล่นแบบ10 30ใช่ป่ะปกติแต่นี่ก็ปรับ bet ทีนึงปุ๊บก็เปลี่ยน auto เนาะ จะไม่เล่นแบบ bet เดิม10 30ก็เพื่อนครับลองสลับดูบ้างฮะ เผื่อมันได้กินดีเนาะ บางทีเราก็ต้องแบบคอยอ่านหน้ารายมันครับเพื่อนครับถ้ามันมาไม่ดีไม่อะไรก็เลิกได้เนาะจริงๆอย่าไปฝืนต่อครับเพื่อนครับ ฝืนต่อไม่ใช่ว่ามันจะได้กำไรนะเพื่อนนะมีโอกาสโดนดูดยับเหมือนกันนะครับเพื่อนครับ มา แหมพูดไปพูดมาลิ้นพันครับเพื่อนครับ <laughs> โอเค มาค่อยๆไล่ครับเพื่อนครับ ถือว่ามีคำนวณอยู่นะแต่ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ เพราะมันยัง ไม่ได้แตกเยอะแยะอะไรขนาดนั้นครับเพื่อนครับ bet 4อ่ะโอเคหมดฮะ ต่อเนื่องครับ bet 6 10หมุนครับเพื่อนครับเมื่อกี้เราเล่น bet 4 30หมุนใช่ปะพอเราปรับ bet ครับเพื่อนครับก็ขอเป็น10หมุนเนาะ โอเคมา bet 4เพื่อน ได้กินไหมโอ้โหใช่ไหม ยับเลยครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งไม่ work ครับเพื่อนครับมา bet 10ต่อเนื่องครับเป็น30หมุนครับเมื่อกี้เรา10หมุนใช่ปะ มาลองดูฮะว่ามันจะมีเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้มันทำท่าเข้าฟรีมาใน bet 4ครับเพื่อนครับ มาลองดูว่า bet 10มันจะถึงหรือเปล่าครับเพื่อนครับอันไหนมันจะหมดก่อนกันครับเพื่อนครับว่ายอดเงินของเราหรือว่า เราจะได้กำไรครับเพื่อนครับหรือว่ามันจะเข้าฟรีให้เรานี่แหละ อ่ะ แม่งอุตส่าห์ไปตามรอบนี้อย่าบอกนะว่ากูจะยับครับเพื่อนครับ สวยเพื่อน โอ้โหมีคำนวณแบบนี้ถ้ามีแมวทองเนาะมาเป็นตัวคูณให้ก็มีโอกาสได้เพิ่มจำนวนครับเพื่อนครับ ได้แตกมากกว่านี้เนาะ อ่ะนี่ก็ถือว่า จะหมดแล้วครับเพื่อนครับโอ้ชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอ้าวเข้ามาแล้วครับเพื่อนครับมันต้องเข้ามาอย่างนี้ครับเพื่อนครับเข้ามาใน bet 10ฮะ มันน่าจะจ่ายเนาะมันน่าจะจ่ายดีกว่า bet 2 bet 4แหละเอาจริงๆอะแต่ถ้ามันไม่จ่ายก็หนีได้ครับเพื่อนครับอย่าไปเล่นต่อเลยฮะ สวยงามครับเพื่อนครับโอ้โหซูชิดอกเคหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โห คำนวณมาดีครับเพื่อนครับแต่ยังไม่มีตัวคูณตัวคูณมันยังน้อยอยู่เนาะอยู่ที่คูณ2อย่างเงี้ยครับ โอ้โหแม่งดูดิ ตัวแพงก็จริงครับเพื่อนครับแต่ถ้าไม่มีตัวแมวคูณมาเนาะ ตัวคูณมันน้อยก็ไม่มีโอกาสแตกครับเพื่อนครับ ดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับถ้าต่ำกว่า500ก็ถือว่าไม่แตกเนาะ bet 10ครับเพื่อนครับ ถ้ามากกว่า500ก็ถือว่าแตกแล้วเนาะเพราะปกติมันซื้อ bet 10อยู่ที่เท่าไหร่750บาทครับเพื่อนครับโอ้โหแม่ง5หมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับยังได้มาแค่161บาทฮะ ชิปหายการช่างอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห10ไอ้ทุเรศแมว มึงมาแมวทองแบบนี้แทนที่จะแบบมาช่อง1ช่อง2เพื่อนอุ้ยมาครับเพื่อนครับคูณ26หมับเข้าไปโอ้โห780บาทสวยกลองชุดต่อเนื่องครับเพื่อนครับหมับเข้าไป600บาทครับเพื่อนครับโอ้โห มึงมา2ดอกสุดท้ายครับเพื่อนครับ โอ้โห 1,541 บาทแบบนี้เขาเรียกว่าแตกครับเพื่อนครับ ยังมีเคต่อเนื่องครับเพื่อนครับโอ้โหซูชิโอ้โหสาหร่ายไม่ลงไม้ครับเพื่อนครับ 1,661 บาทฮะแบบนี้เรียกว่าแตกครับเพื่อนครับ มาใน bet 10แบบนี้ก็โอเคครับเพื่อนครับอ่ะผมพอดีกว่าเนาะไม่เล่นต่อโอ้โหแม่งดูดิจริงๆถ้าเล่นต่อก็มีโอกาสได้หรือไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะแต่เหมือนที่ผมบอกเสมอครับเพื่อนครับได้กำไรแล้วเราต้องเลิกเนาะอย่าไปฝืนเล่นต่อครับเพื่อนครับถ้าเล่นต่อมีโอกาสโดนดูดหรือว่าโดนกินเรียบครับเพื่อนครับแต่โอกาสได้มันมีไหมมันมีน้อยครับเพื่อนครับเราเล่นเราพอใจที่ประมาณนี้เราก็หยุดได้แล้วครับเพื่อนครับเอาทุนมาไม่เยอะได้มา 1,717 บาทก็โอเคแล้วครับเพื่อนครับอ่ะรอบนี้ก็ไปตามจากกลุ่มสมาชิกอีกแล้วครับกลุ่ม Go Time เนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Go Time ก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ด้วยเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะก็ไปฝากด้วยนะครับเพื่อนครับ ช่องนู้นจะเป็นช่องหลักนะช่องนี้ก็นานๆที่จะมาลงครับเพื่อนครับโอเคไปแล้วครับเพื่อนครับบายฮะ